คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ
โอเค everyone นักปั่นนิ้วเหล็กทุกท่านนะอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องของ Chip Smith ครับ ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะไปดูกลุ่มกันหน่อยแล้วกันครับ หลังจากเกิดความวุ่นวายครับเพื่อนครับนะโอ้โห แตกกันเพ่นพ่านไปเลยนะครับ มันมีเกมติดบั๊กครับ ก็คือเกมบาหลีนั่นเองนี่คนนี้ได้ 30,000โอ้เย็ดเคอะไรกันครับเนี่ยบ้าบอฮอนกฮูก นะ โอ้แต่ละคนโอ้พิมพ์กันไม่หยุดวุ่นวายสุดๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากพ้นความวุ่นวายเรามาจัดกันครับที่ กิเลนนะเพื่อนๆนะดูว่าเกมที่มันไม่ติดบั๊กเป็นยังไงบ้างนะมีโอกาสบ้างไหมสำหรับ PG ในช่วงนี้กูละเชื่อเลยทั้งหมดที่ติดบั๊กทุกคนมีทั้งหมด 3 เกมด้วยกันนะครับ มี เกม บาหลีวาเคชั่นนะครับที่ตัวต้นเป็นตัวต้นเหตุ แล้วก็มีต่อเนื่องโอ้ยเย็ดเคมา3ตัว มีต่อเนื่องที่เกม Opera Dynasty หรือว่าสาวงิ้วนะเพื่อนนะไอ้นั่นก็อีกตัวหนึ่งไอ้นั่นก็บั๊กเหมือนกัน แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็เป็น ไอซ์เคปนะครับหรือเกมเพนกวินที่ทุกคนรู้จักนะ วุ่นวายสุดๆ มาดูกันในเกมปกติบ้างว่าจะทำกำไรได้บ้างไหมครับเย็ดเคลูก10ดอกนี้วายตั้งลำได้กินเคแล้วชุดหนึ่งครับโอเคได้เคได้ A ได้10นะฮะเอ้ยจับไปดีเพื่อน scatter มานิดเดียวครับมาตัวเดียวครับเพื่อนครับ ก็เหมือนเดิมมี combo อย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าซื้อครับเพื่อนโอ้โห scatter มา2ตัวได้เรือทองด้วยครับเรือทองต่อเนื่องไปอีกได้ถุงเงินได้ลูก A ครับยังไงต่อเพื่อนโอ้โหเย็ดเคหมดแล้ว combo แบบนี้ต้องจัดแล้วครับทุกคนครับลองดูว่าจะมีกำไรบ้างไหมนะครับเอาทุนมา 1,000 ครับซื้อที่ bet แรก bet 3แล้วกันได้มา4 scatter ครับตัวคูณ1ที่เหลือเป็น spin ไปเพื่อนๆนะนานๆทีหลุด bug มาอย่างนี้ก็ดีครับผมเฮียผมก็ทันพอดีนะ ทันพอดีแต่ว่าไม่ทันใน max ครับไปทันในยูฟ่าเย็ดเคใส่ max ไม่ทันกูเห็นอ่านแชทกลุ่มแล้วกูตื่นเต้นนะครับตรงไหนมีเครดิตกูก็เอาอันนั้นก่อนแล้วครับโมเย็ดเคสั่นด็อกแดกอีกแล้วนะทุกคนนะสั่นด็อกแดกอีกแล้วครับเพื่อนครับ เอ้ย เน็ตหลุดผู้นี้ อีกแล้วเหรอ ระยำต่ำปี โอ้หมุนนานเพื่อนโอเคลงมาแล้วครับเป็นเหรียญครับได้เหรียญมาดอกนี้มี combo ไหมไม่น่าจะมีนะโอ้ได้ลูกเคต่อเนื่องครับเพื่อนกลายเป็นอะไรไป มีตัวเชื่อมตัวบวกไหมไม่มีกลายเป็นผักกาดไปซะครับผม ต่อเนื่องไปเพื่อนเพื่อนเยสเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหรียญไม่มาแถว3เพื่อนครับเปิดนี้ถ้าจะเจ๊งครับยังได้อยู่ที่ 8.70 บาทครับโอ้ยลูกเจเต็มแผงครับเพื่อนครับ เอ้ย จริงๆอยากให้บั๊กสัก อาทิตย์หนึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกครับบั๊กแป๊บเดียวแป๊บเดียวเกมก็ปิดเลยนะทุกคนนะ เอาเถอะใครถือว่าใครโชคดีก็ได้ไปครับทุกคนครับ เย้ขึ้นมาดิเพื่อน หลังจากผ่านพ้นความวุ่นวายแล้วครับเหมือนกิเลนจะไม่แตกให้กูนะครับเพื่อนๆครับเอ้ย บ้าบอ ได้สปินเพิ่มมาอีกอันนึง ถามว่า ความโกลาหลที่เกิดขึ้นมันดีไหมมันมีทั้งดีและไม่ดีนะทุกคนนะแต่ข้อดีก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มนะ คนที่อยู่ในกลุ่ม Lucky Time นะครับก็มีโอกาสครับเพราะว่าในกลุ่มเขาก็แจ้งบอกกันมาว่าเกมนี้ติดบั๊กเกมนี้แตกนะคนก็แห่กันไปเล่นครับใครที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็พลาดไปอันนั้นแหละครับคือข้อมูลที่เราจะได้จากการที่อยู่ในกลุ่ม Lucky Time ครับ เยสเคไหวตั้งลำมาอย่างนี้เบ็ดเป็นผักกาดไปก่อนครับลูกเจแถวแรกเพื่อนสวยงามตามสั่งครับ มาดิเพื่อน ใครที่สนใจกลุ่มก็ตามนั้นครับแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะเพื่อนๆนะ111ครับดอกนี้แตกนะแตกนะมีกำไรครับไม่เรียกแตกครับ bet 3ได้มานิดหน่อยนิดหน่อยฟรัมก็ไปดอกนี้ต่อเนื่องไปเพื่อนคูณ25ไปแล้วครับเพื่อน เหรียญไม่เข้าแถว2นะทุกคนนะ ไม่งั้นระยำต่ำปิ คูณ27หมุนสุดท้ายเป็นยังไงเพื่อนโอ้โหไม่มีอะไรออกมาได้ spin เพิ่มอีกหนึ่งครับเกมนี้เข้าฟรีสปินแล้วก็จบยากเช่นเดียวกันนะครับกับเกมไดโนเสาร์เต่าล้านปีเยสเก จบที่ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่มีกำไรครับ 367.95 ครับเพื่อนครับ เอาไงดีต้องอาจจะต้องขยับ bet เล่นนะทุกคนนะ <coughs> มา คอแห้งจุงเบยนะครับ ตื่นเต้นกันยกใหญ่ กูละชอบติดบั๊กโอ้โหฟึ่มพร่ำฟึ่มพร่ำ bet 3ยังทำงานอยู่นะทุกคนนะแม่วายตั้งลำมาอย่างนี้ไม่เข้าล็อกเข้าแก๊ปสักเท่าไหร่ครับ นี่ตาก็ยังดูกลุ่มตลอดเวลานะทุกคนนะ ถึงมันจะผ่านพ้นไปแล้วนะทุกคนนะ ถึงมันจะผ่านพ้นไปแล้วนะ มารองหน่อย bet 5แล้วกันมา ฮี่วายเข้าฟรึบฟรับฟรึบฟรับฟรึบฟับลูกเคลูกคิวลูก10ว่าไงเพื่อนเป็น A ไปก่อน10ว่าไงเพื่อนไม่มาเป็น scatter จัดโบะเข้าไป375เยดโด scatter 6ตัวครับเพื่อนครับเพ่นพ่านไปเลยครับ bet น่าจะแตกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันต้องลองเล่นดู ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ10 คูณ 3เพื่อนเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่จริงผมอยากได้รอบหมุนเพิ่มนะแต่ไม่เป็นไรเกมนี้มันอาจจะมีสปินในให้ครับฟรัมเข้าไปลูกดอกแรก ลูกเหรียญ จัดไปดิเพื่อนโอ้โหไม่ลงมาเลยปาโตโห ฟรัมก็ไป KJ DVD ไปก่อนครับอันนั้นมัน AJ DVD ลูก A เต็มแผงครับทุกคนครับเยสเค ไม่บักแล้วไงไม่บักแล้วไงครับทุกคนครับ นะยังเท่าทุนอยู่ครับกำไรเราเอาทุนมาเล่น1,000ตอนนี้ยังทุนเท่าทุนอยู่ครับ ยังไม่มีกำไรโผล่ขึ้นมาเลยนะครับทุกคนครับ บ้าบอคอละครังเลยทีเดียวเชียว ลงมาหน่อยเพื่อน ฟรัมก็ไปเบากริบ เย็ดเคลูกเคต่อเนื่องไปเพื่อนมีลูก10ไหม10แถว3ไม่มาเว้ย ไม่มาเว้ย เหมือนจะเจ๊งกระบงจงกระเบงหรือเปล่าโอ้โหเย็ดเค AJ DVD ของจริง10มาเพื่อนไม่มาเป็น K ไปก่อนครับ10ต้องลงแถว3ครับถ้าจะให้มี combo อีปออีแปะเหลือเกิน บ้าบอ บ้าบอ ลงมาดิเพื่อนฟึบฟรับไปก่อนลูก K ครับลูก K อย่างนี้ มาดีเพื่อนโอ้โหเบากริบดอกสุดท้ายยังไงเพื่อน เย็ดเคได้ลูกเคมาเบาเบาได้มาเพิ่มอีก100กำไรเราอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทนิดๆครับ โอเค bet 5จบลงไปแล้วครับได้มากำไรทั้งหมด นะ รวมทุนแล้วได้กำไรมา300ครับเล่นไป2เปิดแล้วขออีกสักเปิดแล้วกัน ยังไม่ค่อยตุ้มตามสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะยังหยุมหยิมจุ๋มจิ๋มกระจิ๋มแมวอยู่นะครับต่อเนื่องกันไปครับเพื่อนๆครับโอ้ย scatter มา3ตัวแบบนี้ยังเข้ามาเข้ามาที่เพื่อนไม่เข้าให้อีด็อกส์ เฮ้ย bet 10ไป ลูกจงลูกเจปรับเข้าไปถุงเงินถุงทองอย่างนี้ได้เอเบากริบครับโอ้โหปะโทโอ้ย scatter มา3ตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับ โอ้โหได้ฟรีครับผมโอ้ไม่ต้องซื้อครับเปิดนี้เยสเคได้ฟรีแต่ว่าไม่รู้จะกรุบกริบหรือเปล่าถ้ามีกำไรมาก็ยิบไปดูยิบไปดู จัดไปดีเพื่อน11คูณ2ครับเพื่อนครับลองดู bet 10เข้าฟรีแบบนี้มีโอกาสบ้างไหมนะ มาดิเพื่อนอย่ายุ่มยิ้ม อย่ายุ่มยิ้มฟรัมไปก่อนโอ้โหวายมาไม่มีอะไรเข้าเลยอีดัส อีดัสก็เหมือน bet 10เข้าฟรีจะเจ๊งแล้วครับทุกคนครับ ไอ้บ้าบอกกอไก่ บ้าบอกก็กับฟรัมไปก่อนลูก10ดอกแรกเป็นคิวเพื่อนคิวไม่มาอีด็อกก็ มาดิเพื่อน เฮ้ย โอเคลูกเหรียญ ลูกเหรียญครับทุกคนครับ ลูกเหรียญไปก่อนมีอะไรต่อเนื่องแม่เอไม่มีแถวแรกไม่งั้นกลายเป็นวายตั้งลำไปที่แถว3ครับโอ้โหไม่เข้าเลยเหลืออีก3หมุนสุดท้ายน่าจะจบไม่สวยครับทุกคนครับ ได้ฟรีมาแบบนี้จบที่50บาทหรือเปล่า ขอให้ไม่เป็นอย่างนั้นครับอีก2หมุนสุดท้ายครับชิบหายแล้วครับโอ้โหลูกเคฟึ่มพร่ำไปดิเพื่อนคูณ7ได้ 1,008 บาทครับเย็ดเค โอเค นึกว่าจะจบไม่เป็นท่าแล้วนะทุกคนนะเอ้ยได้กำไรมาพันแบบไม่ต้องซื้อด้วยแบบนี้ได้เลิกครับทุกคนครับไม่ต้องดึงดันมากมายครับเอาแค่พอมีกำไรสักเท่า2เท่าก็เลิกได้แล้วนะครับ PG นะครับยกเว้นว่ามันจะติดบั๊กครับทุกคนครับ ไอ้เหี้ยโคตรมันติดบั๊กนะโอเคเปิดนี้ผมพอดีกว่าทุกคนครับไปต่อกลัวจะไม่มีกำไรซะนะถือว่ายังได้อยู่รูปเกมหลังจากที่ PG มีปัญหาครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้แล้วกันครับฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเดี๋ยวลากกลุ่มมาให้เพื่อนๆดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นอีกนิดหน่อยแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งครับเลื่อนกลุ่มแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ นี่มาดู นะวุ่นวายกันยกใหญ่ครับดูดิมีปัญหาแจ้งสมาชิกทุกท่านครับใครที่เล่นบาหลีวาเคชั่น <laughs> โอเคนะวุ่นวายใช้ได้เพราะฉะนั้นขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามในคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ บาย